Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we've been telling you about our Radiate seminar coming up in Bangkok.
เราก็ได้ประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะครับเกี่ยวกับงานสัมมนากระจ่างที่เราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพ
On May the 4th of this year.
วันที่ 4 พฤษภาคมของปีนี้นะครับ
And the slogan for this seminar
แล้วก็คำขวัญนะครับสำหรับงานสัมมนานี้
is see with your heart to see with your eyes.
ก็คือเห็นด้วยใจเพื่อจะเห็นด้วยตา
And what we're going to do is we're going to bask in the truths of the new covenant together
สิ่งที่เราจะทำด้วยกันก็คือเราจะแช่ตัวเองอยู่ในความจริงของพันธสัญญาใหม่
so that our heart can see what Jesus has done for us.
เพื่อที่หัวใจของเราจะได้เห็นในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้กับเราเสร็จแล้ว
And you know what will happen? Our faith will come alive.
และคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือความเชื่อที่อยู่ในใจของเรานั้นจะกลับขึ้นมามีชีวิตใหม่
And when our heart faith connects with these truths,
แล้วเมื่อความเชื่อที่อยู่ในใจของเราได้เชื่อมต่อกับความจริง นี้
we will see the manifestations with our eyes.
เราก็จะได้เห็นการปรากฏสำแดงเกิดขึ้นผ่านทางตาของเราเลย
So mark your calendar and join us.
ยังไงเนี่ยจดลงไปในปฏิทินก่อนนะครับแล้วก็หนุนใจอยากจะให้มาร่วมในงานสัมมนากับเรา
I believe that God will do powerful things in your life.
ผมเชื่อพระเจ้าเองจะสามารถทำสิ่งที่ทรงพลังมากๆในชีวิตของคุณ
We will leave the registration link under this video.
เราก็จะใส่ช่องทางในการติดต่อสอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนะครับ
And we encourage you also to invite your loved ones.
ยังไงหนุนใจอย่ามาคนเดียวนะครับชวนคนที่คุณรู้จักคนที่คุณรักมาร่วมในงานสัมมนาครั้งนั้นด้วย
And by the way, this is by registration only.
และตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมงานสัมมนาคุณจำเป็นจะต้องลงทะเบียนนะครับ
So we hope to see you there.
เราก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกคนที่นั่นนะครับ
All right, so today's scripture,
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้
I believe is familiar, but I believe that the Holy Spirit can speak to us in a fresh way.
ผมเชื่อเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีและก็เชื่อด้วยว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะใช้ในการพูดกับเราอย่างทรงพลังมาก
It's in Proverbs 3:9.
ๆในสุภาษิตบทที่3ข้อ9
Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase.
จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตนและด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า
Now, first of all, notice you see two words here.
คุณจะสังเกตดูว่ามันจะมีคำสองคำในข้อนี้
Possessions
ก็คือคำว่าทรัพย์สิน
and increase.
และคำว่า ผลผลิตแต่ว่าในภาษาอังกฤษใช้คำว่าเพิ่มพูน
All right, so God has no problem with us having possessions.
พระเจ้าไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการที่เราจะมีทรัพย์สิน
God's will for us is so that we may increase and keep increasing.
น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราก็คือต้องการจะเห็นเราเพิ่มพูนแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นอย่าง เรื่อยๆ
All right, settle that in your heart, in your belief system first.
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะเชื่อแล้วก็คิดตามนี้ก่อน
Because there is a teaching in the body of Christ that says,
เพราะว่าก็มีการสอนที่เกิดขึ้นในพระกายของพระคริสต์ที่สอนกันว่า
the more poor you are, the more spiritual you are.
คุณเนี่ยยิ่งเป็นคนยากจนมากเท่าไหร่คุณก็จะเป็นคนทางฝ่ายวิญญาณมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
The more poor you are, the more holy you are.
ยิ่งคุณยากจนมากเท่าไหร่คุณก็จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น
And that's not a biblical teaching.
แต่การสอนแบบนั้นก็ไม่ตรงกันกับสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรา
The funny thing that I notice also is this,
สิ่งที่น่าขำขันอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือ
that those who teach these same doctrines,
คนที่เขาสอนในหลักคำสอนลักษณะ นั้น
they have possessions, they have things in their life.
ตัวเขาเองมักจะมีสิ่งของต่างๆมีทรัพย์สินมากมายในชีวิต
So if you really believe what you teach,
ถ้าคุณเนี่ยมีความเชื่อตามสิ่งที่คุณสอนจริงๆคุณก็ควรจะขายทุกอย่างที่คุณมี
then you should sell everything or give away everything
หรือว่ายกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีให้กับคนอื่น
and live as poor as possible.
แล้วดำเนินชีวิตให้ยากจนที่สุดเท่าที่จะ ทำได้
All right, so their life and their teaching is not really consistent.
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือการดำเนินชีวิตของเขากับการสอนของเขานั้นไม่ตรงกันเลย
Well, the truth is this,
ความเป็นจริงเลยก็คือ
that God Almighty created us.
พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา
And He created us to be blessed.
และพระองค์เองก็ได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้รับพระพรจากพระองค์
He created this world with abundant provision.
และพระองค์ก็ได้สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาโดยการจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมากมายเหลือล้นมหาศาลไว้ให้กับเรา
And God gave us gifts and talents and potential
และพระเจ้ายังให้ความสามารถพรสวรรค์แล้วก็ศักยภาพกับเราอีก ด้วย
so we can use them and prosper.
เพื่อที่เราจะได้ใช้สิ่งเหล่านั้นในการทำงานและเราจะได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองเกิด ขึ้น
All right, so having possessions and increasing is the will of God for your life.
ดังนั้นการที่เราจะมีทรัพย์สินหรือมีการเพิ่มพูนเกิดขึ้นในชีวิตก็ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อ คุณ
Now, what's important is this,
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ
that you use your possessions in the right way.
คุณควรจะใช้ทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของที่คุณมีเนี่ยในทางที่ถูกต้อง
That you use your increase in a godly way.
แล้วคุณก็ใช้การเพิ่มพูนที่เกิดขึ้นในชีวิตให้เป็นไปตามแนวทางของ พระเจ้า
That you don't allow your possession to rule your heart.
คุณไม่ได้ยอมให้ทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของที่คุณมีเนี่ยขึ้นมาปกครองอยู่เหนือจิตใจของคุณ
And that's what's important.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
All right, so here the scripture clearly instructs us,
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้สอนเราไว้อย่างชัดเจนเลย
honor the Lord with your possessions.
จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตน
So notice we can use our possessions to honor the Lord.
เห็นไหมว่าเราสามารถจะใช้ทรัพย์สินที่เรามีเพื่อเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าได้
And some people teach that where you have too much possession, so you're not honoring the Lord.
มีหลายคนบอกว่าคุณเนี่ยมีทรัพย์สินมากเกินไปแสดงว่าคุณไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เลย
No, we can have possessions and honor the Lord.
ไม่หรอกโดยความเป็นจริงแล้วเราสามารถที่จะมีทรัพย์สินและในขณะเดียวกันเราก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ด้วยเหมือนกัน
You can use that possession
เพราะเราสามารถจะใช้ทรัพย์สินที่เรามี
to be a blessing.
เพื่อจะเป็นพระพรให้กับผู้อื่น
Use that possession
หรือว่าใช้ทรัพย์สินของเรา
to help people in need.
เพื่อจะช่วยเหลือคนที่เขากำลังประสบกับความทุกข์ยากลำบาก
Use that possession
หรือว่าใช้ทรัพย์สินที่เรามี นี้
or use your possessions to build the kingdom of God, to spread the gospel of Jesus Christ.
หรือว่าใช้ทรัพย์สินของเราในการที่จะสร้างอาณาจักรของพระเจ้าหรือเป็นการสนับสนุนเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
God wants godly people to have possessions.
พระเจ้าต้องการให้ผู้คนของพระองค์มีทรัพย์สิน
Because godly people have the right heart to use these possessions to be a blessing.
เพราะผู้คนที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้านั้นเขาก็จะมีหัวใจที่อยากจะใช้ทรัพย์สินที่เขามีเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์
Now, when we use our possessions just for ourselves
แต่ถ้าเราใช้ทรัพย์สินที่เรามีเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น
and live a selfish life,
และดำเนินชีวิตแบบเห็นแก่ตัว
that doesn't honor God.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเราไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าเลย
And so believe God for possessions
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยเชื่อพระเจ้าสำหรับทรัพย์สินที่คุณจะมีเพิ่มขึ้น
so that you can be a blessing.
เพื่อที่คุณเองจะสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่น ได้
And that's a powerful way to honor the Lord.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีพลังมากๆในการถวายเกียรติแด่ พระเจ้า
And notice the second statement says, with the first fruits of all your increase.
แล้วก็ในประโยคที่2ได้บอกว่าด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า
The wording God uses are very precise.
เพราะว่าคำที่พระเจ้าตั้งใจจะใช้ในข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์เลือกมาอย่างเจาะจงเลย
God says first fruits,
พระเจ้าใช้คำว่าผลแรก
not the leftovers,
ไม่ใช่เป็นส่วนที่เหลือ
but the first fruits.
แต่เป็นผลแรก
Why?
ทำไมล่ะ
Because by bringing the first fruit to God,
เพราะในการที่เรานำผลแรกมาถวายให้พระเจ้า นั้น
and by the way, if you study the word first fruit in the Old Testament,
และถ้าคุณศึกษาคำว่าผลแรกจากในพันธสัญญาเดิม
God is talking about if you have a farm, if you have a garden,
พระเจ้าก็จะพูดถึงว่าถ้าใครก็ตามที่ทำไร่นาทำสวนได้ผลผลิตขึ้นมา
and whatever fruit comes forth from there,
และไม่ว่ามันจะเกิดผลผลิตอะไรขึ้นในสวนในนาของเรา
you bring to the temple of God.
ก็ให้นำผลนั้นมาถวายไว้ในพระนิเวศของพระเจ้า
And this is how they support the priests and the work of the
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นวิธีที่เขากำลังให้การสนับสนุนกับกลุ่มปุโรหิตที่ทำงานรับใช้พระเจ้า แล้วก็รวมไปถึงภารกิจของพระเจ้าทั้งหมดเลย
And this is the way they always remind themselves
และตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาจะคอยย้ำเตือนกับตัว เอง
that every increase in their life comes from God.
ว่าทุกการเพิ่มพูนที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานั้นมาจาก พระเจ้า
That every increase is the blessing of God.
และทุกการเพิ่มพูนที่เกิดขึ้นก็เป็นพระพรของพระเจ้า
So they honor God with their first fruits.
เขาจึงได้ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยผลแรกของเขา
So brothers and sisters, this is an important truth we see in the scriptures.
และพี่น้องทุกคนครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงที่มีความสำคัญมากๆเลยที่เราได้เห็นจากในพระคัมภีร์
That we can use our possessions and our increase to honor the Lord.
ว่าเราสามารถจะใช้ทรัพย์สินและการเพิ่มพูนในชีวิตของเราเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ได้
Now think about this. What is one of the most important things in the heart of God?
และอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจของพระเจ้า
It is a spreading of the gospel.
ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐ
It is to bring souls into the kingdom of God.
เพื่อที่จะนำดวงวิญญาณเหล่านั้นเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระเจ้า
And so every blessing God gives us
พระพรทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
must be used to support the spreading of the gospel.
เราควรจะนำมาใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วย
And that's one way you connect your heart to the vision and the dream of God.
และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณกำลังเชื่อมโยงหัวใจของคุณกับสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นจุดประสงค์ของพระองค์
We can spend our money on different kinds of things in the world.
เราสามารถจะใช้จ่ายเงินทองของเราไปกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ ได้
And it can bring temporary happiness.
และมันก็อาจจะช่วยให้เรามีความสุขเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
But when we use our finances, our possessions, our increase
แต่ถ้าเราใช้การเงินของเราผลผลิตของเราการเพิ่มพูนของ เรา
to spread the gospel of Jesus Christ,
เพื่อสนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
it brings a satisfaction that words cannot describe.
มันก็จะทำให้เกิดความสุขความพึงพอใจลึกๆซึ่งคุณเองก็ไม่มีคำพูดใดจะบรรยาย ได้
And also you invest your finances, your possession into something that is for all eternity.
แล้วคุณกำลังลงทุนสิ่งที่เป็นเงินของคุณเป็นทรัพย์สินของคุณเนี่ยไปกับสิ่งที่มันจะเกิดผลตลอดชั่วนิจนิรันดร์
So how does God want us to have, as Christians, an attitude towards possessions and increase?
และพระเจ้าเองต้องการให้เราซึ่งเป็นคริสเตียนมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของการมีทรัพย์สินและการเพิ่มพูนอย่างไร
Only one
ก็คือแค่อย่างเดียวจริงๆ
is honor the Lord.
เพื่อจะเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า
My possessions,
คือทรัพย์สินที่ฉันมี
my increase
การเพิ่มพูนของฉัน
is to honor the Lord.
มีไว้เพื่อจะถวายเกียรติ พระเจ้า
And guess what? The best way to honor the Lord with our increase in possessions
แล้ววิธีที่ดีที่สุดในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยผลแรกของเราหรือด้วยทรัพย์สินที่เรามีเกิดขึ้น
is to support the work that is the closest to the heart of God.
นั่นแหละคือการที่เรากำลังสนับสนุนงานที่มันเป็น สิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระเจ้ามากที่สุดเลย
which is to make Jesus known to people in darkness.
ก็คือทำให้ผู้คนที่ยังอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดนั้นได้รู้จักกับพระเยซู
So today,
และในวันนี้
find a ministry, find a church that is really preaching the gospel of Jesus Christ.
คุณลองใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าที่จะนำคุณเนี่ยให้สนับสนุนด้านการเงินของคุณกับการประกาศข่าวประเสริฐกับพันธกิจที่เขาดำเนินชีวิตหรือว่าทำตามแนวทางของ พระเจ้า
And honor the Lord with your possession and increase in that way.
และให้คุณถวายเกียรติพระเจ้าด้วยทรัพย์สินของคุณด้วยผลแรกหรือการเพิ่มพูนที่คุณมีในลักษณะนี้
And we know this,
แล้วเราเองก็รู้ ว่า
that when we invest in the gospel,
เมื่อเราลงทุนกับข่าวประเสริฐ
we're investing in the kingdom of God that cannot be shaken by the economy of this world.
เรากำลังลงทุนกับอาณาจักรของพระเจ้าหรืองานของพระเจ้าที่จะไม่มีวันสั่นคลอนไปด้วยสิ่งต่างๆในโลกนี้เลย
And your financial life,
แล้วชีวิตทางการเงินของคุณ
the source of blessing will be God.
รับรองเลยว่าแหล่งแห่งพระพรสำหรับชีวิตของคุณก็เป็นพระเจ้าแต่ผู้ เดียว
And I'm telling you, your financial life
แล้วชีวิตทางการเงินของคุณเอง
will be truly supernatural.
คุณก็จะเห็นว่ามันมีความเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
that all blessings come from you,
ที่พระพรทั้งหมดนั้นมาจากพระองค์
that you have created us
และพระองค์เองได้ทรงสร้างเราขึ้นมา
to succeed, to prosper, to increase,
เพื่อเราจะประสบความสำเร็จเพื่อเราจะเจริญรุ่งเรืองและก็เพิ่มพูน ขึ้น
so that we can enjoy life,
เพื่อเราเองจะมีความสุขในชีวิต
be a blessing to our loved ones,
เป็นพระพรให้กับคนที่เรารัก
but the greatest of all
แต่ว่าสิ่งที่มันสุดยอดที่สุด เลย
is so that we can be part of the spreading of the gospel.
ก็คือเพื่อเราจะสามารถเป็นหุ้นส่วนกับการประกาศข่าวประเสริฐได้
Thank you, Lord,
ขอบคุณพระเจ้า
for increase in our lives,
สำหรับการเพิ่มพูนในชีวิตของ เรา
for giving us wisdom to work,
และพระองค์ได้ให้สติปัญญากับเราในการทำงาน
so that everything we touch
เพื่อที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจับต้องลงไป
will prosper by your blessing.
ก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยพระพรของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่